สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดเสนเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็มาคว้านเสื้อสูบให้ลูกค้ากันนะครับ ลูกค้าครับสั่ง เสื้อนะครับ 66/5 นะครับ ลูกสูบซิ่งไว้1ตัวนะครับ วันนี้ก็จัดให้แล้วนะครับ สั่งไว้เมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ตีปอกเสร็จพร้อมส่งแล้วนะครับ เสร็จ หมาดๆร้อนๆเลยนะครับ จับไม่ได้เลยครับ มือพองครับเพิ่งเสร็จเลยนะครับ อันนี้ก็คว้านรูในให้อยู่นะครับ ก็รูในคว้านจากเครื่องกลึงมา64นะครับ มาคว้าน ต่อข้างล่างนะครับ66นะครับ อีก2มิลนะครับ คว้านไว้กันพลาดนะครับ2มิลนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเผื่อไว้มิลนึงนะครับ บางทีแล้วมันอาจจะเป็นรอยเยอะนะครับ มีดกลึงนะครับ กับมีดคว้านมันจะละเอียดไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็เผื่อไว้2มิล2มิลก็คว้าน4ที5ทีนะครับ ก็ น่าจะโอเคอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อสูบตีปอกหนานะครับ เดี๋ยวคว้านเสร็จแล้วมาดูกันนะครับ ว่าด้านหน้าด้านข้างเชื่อมอะไรไว้บ้างนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ไปหยิบลูกสูบมาให้ดูก่อนนะครับ เอาไปใส่ก็ไล่ง่ายนะครับ ปอกหนาแข็งพิเศษ เชื่อมข้างกันซุดนะครับ ซื้อเสื้อสูบกับทางเราไปนะครับ จบทุกปัญหาเลย นะครับ เรื่องปอกยุบปอกนิ่มนะครับ คว้านเบี้ยวคว้านเอียงไม่มีนะครับ การันตีทุกตัวนะครับ เล็งให้ดีหมดนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ ก็มาดูลูกสูบกันนะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นลูกสูบนะครับ ของลูกค้านะครับที่จะได้รับนะครับ ก็ปาดหัวหลบวาล์วให้เสร็จเลยนะครับนี่ครับ ดันโลได้แข่งก็ได้นะครับ อยู่ที่ทำฝานะครับ ถ้าดันโลก็ฝาโล่งๆหน่อยนะครับ <coughs> ถ้าแข่งก็ฝาแคบๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็หลบวาล์วไว้ให้นะครับ กะตำแหน่งฝาของลูกค้าให้เสร็จเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าชนขอบๆก็เอาบอสกกหน่อยหนึ่งนะครับ ลูกค้าครับ เพราะว่าไม่ได้ดูฝานะครับ ไม่ได้วัดฝาก็ทำแบบคร่าวๆให้นะครับ อันนี้ก็ปาดหลบด้านล่างก้านลูกสูบให้นะครับนี่ครับ สไลด์ซ้ายขวาให้นะครับ ใส่ก้าน2จังหวะและ4จังหวะได้ทุกรุ่นเลย นะครับ ตัวนี้ก็คว้านเสร็จขัดเสร็จนะครับ ประกอบเสร็จก็ สโลว์ไว้สัก5นาทีดูน้ำมันเครื่องขึ้นหรือเปล่าก็อัดแช่ได้เลยนะครับ ลูกสูบก็มาพร้อมแหวนนะครับเนี่ยครับ มาพร้อมแหวนนะครับแล้วก็สลักคลิปล็อกนะครับอันนี้ก็สั่งได้เลยนะครับว่าจะเอาสลัก13 14 15 16มีหมดเลยนะครับ ลูกค้าใช้ก้านอะไรสั่งเราได้นะครับเราหาลูกสูบให้ได้หมดเลยนะครับจำหน่ายลูกสูบทุกรุ่นทุกขนาดเลยนะครับ อันนี้ก็คว้านใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเข็มแรกนะครับเดี๋ยวต้องรออีก3เข็มนะครับ เข็ม2นะครับ ปอกมันแข็งนะครับกินได้ทีละ2จุดนะครับ แข็งมากครับ ปอกแข็งก็ใครจะเอาไปสั่งไปตีเองก็เอาไปได้นะครับ รุ่นแท่นพังนะครับ จะกึงยากหน่อยครับคว้านยากหน่อยต้องใช้มีดซิ่งนะครับ มีดซิ่งก็คือใช้เป็นมีดเล็บนะครับพวกมีดคาวบายนะครับมารับ มาออกใส่ด้ามนะครับแล้วก็ คว้านเอานะครับเพราะว่าใช้มีดขาวธรรมดามันจะคว้านไม่เข้านะครับมันจะแข็งนิดๆนะครับแข็งเยอะเลยแหละนะครับ ลูกค้าบ่นเลยครับปอกสูบอะไรครับ คว้านไม่เข้าเลยครับผลสุดท้ายนะครับซื้อปอกไปนะครับต้องส่งเสื้อกลับมาให้ตีกันหมดเลยนะครับตอนนี้นะครับ ปอกสูบธรรมดานะครับเครื่องคว้านผมนะครับ คว้านได้ครั้งละ5จุดนะครับ2ที1มิลเลยนะครับ แต่ปอกสูบแข็งคว้านได้ทีละ2จุด 2จุดครึ่งก็แทบจะไม่ไปแล้วนะครับแข็งมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันหล่อมันชุบอะไรมานะครับ สั่งแข็งๆได้แข็งจริงครับ ตัวหนึ่งแทนที่จะทำแป๊บเดียวเสร็จนะครับโอ้โหกินเวลาเป็นหลายชั่วโมงเลยนะครับ อันนี้ก็เลยดึงงานเสื้อสูบช้าหน่อยนะครับช่วงนี้เพราะว่าปอกสูบแข็งจริงๆครับ เข็มที่2นะครับ ถ้าเป็นรถเดิมนี่นะครับ เสื้อรถเดิมนะครับ เทียบกับเสื้อรถแข่งรถแต่งนะครับปอกแข็งนะครับรถเดิมคว้านได้10ตัวรถแต่งคว้านได้2ตัวนะครับ แข็งมากครับปอกครับโอ้โหแข็งจริงๆครับ เดี๋ยวดูก่อนครับไปเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย คว้านไปเรื่อยๆยังไม่ได้วัดเลยนะครับตอนนี้ เพราะว่ากะมาก็เกือบ2 มิลนะครับ มิลกว่าๆตอนนี้ครับอยู่ที่ประมาณ <coughs> 65นะครับ65 มิลนะครับเดี๋ยวเราจะลอง เซิร์ฟดูนะครับ อ่ะทีละ 3.5 ดูนะครับว่ามันจะกินได้ไหมไปไหมนะครับเพราะว่ารถเดิมๆเนี่ย ถ้าปอกเสื้อเดิมๆเนี่ยอัดทีละครึ่งมิลนี่กินนิ่มเลยสบายเลยนะครับบางตัวก็ล่อเป็นมิลก็มีนะครับ ดูทีละ 3.5 นี่ว่าจะไปหรือเปล่านะครับ จะคว้านเข้าไหมนะครับ โอ้ โหฟังเสียงครับ สงสารมีดเหลือเกินนะครับ ร้องอีดอาร์ตอีดอาร์ตเลย เข้านะครับแต่เข้าไม่หมดนะครับนี่ครับ เข้าเป็นสันน่ะเป็นกระยักกระยักอยู่อะนะครับมันกินไม่เรียบอะครับเพราะว่าความแข็งของเนื้อปอกอะครับมันแข็งมากนะครับ มีดร้องเลยครับงีดงีดงีดเลย คว้านได้อีก2ตัวครับแท่นพังนะครับ หลวมหมดแล้วครับมันแข็งครับ อันนี้ก็ต้องถนอมหัวคว้านไว้ก่อนเพราะแท่นคว้านตัวหนึ่ง 2-3 แสนครับ แพงมากครับแท่นคว้าน ขี่ก็ไม่ได้ครับคว้านได้อย่างเดียวครับแต่ราคาแพงครับแต่ว่าคุ้มค่าครับเพราะว่าเครื่องกลึงมันคว้านแบบนี้ไม่ได้ครับมันค่อนข้างจะละเอียดนะครับเป็นไมโครเลย ใช้คุ้มแล้วครับตัวนี้ครับเกือบ10 ปีแล้วครับ คว้านตั้งแต่ลูกนะครับ35 มิลนะครับพวก Y80 พวก รถป๊อปอะครับยันลูก80อะครับทุกวันนี้นะครับ